เมื่อวานนี้ครับมีตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องหนึ่งออกมานะครับ ซึ่งถือว่าเป็นหนึ่งในตัวอย่างที่ทำให้ผมรู้สึก hype ขึ้นมามาก ๆ เลย นั่นก็คือตัวอย่างเรื่องคืนหลอกหลอน Dark Dimension ซึ่งเป็นแอนิเมชันสัญชาติไทยนะครับ จากทีม RiFFstudio นั่นเอง ทำไมผมถึงรู้สึกตื่นเต้นและคาดหวังจากการชมตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้ขนาดนั้น เดี๋ยวผมมาไขข้อสงสัยให้คุณผู้ชมได้รับชมและรับฟังกันครับ แต่ก่อนที่จะไปฟังกัน ก็ฝากกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณมากๆครับ ผมต้องสาธยายให้ฟังก่อนนะครับว่าคืนหลอกหลอนเนี่ยมันเป็นแอนิเมชันฝีมือคนไทย จากทีมแอนิเมชันที่มีชื่อว่า RiFFstudio ครับ ซึ่ง RiFFstudio เนี่ยเคยฝากผลงานไว้กับแอนิเมชันเรื่องนักรบมนตราตำนาน 8 ดวงจันทร์ และล่าสุดใน Netflix เป็นแอนิเมชันซีรีส์นะครับที่มีชื่อว่า Tokyo Override ซึ่งฝีมือและลายเส้นที่เป็นเอกลักษณ์ทำให้เราเนี่ยสามารถจดจำผลงานของค่ายนี้ได้อย่างง่ายดายเลยครับ แต่เมื่อวันที่ 1 กันยายนที่ผ่านมา ทางค่ายเนี่ยได้ปล่อยโปสเตอร์การ์ตูนเรื่องใหม่ของค่ายทั้งหมด 2 ภาพ ซึ่งสร้างความประหลาดใจ และทำให้คนไทยเนี่ยพูดถึงเป็นวงกว้างพอสมควรเลย พอโปสเตอร์ที่ปล่อยออกมาเนี่ยมันคือโปสเตอร์ของแอนิเมชันสไตล์สยองขวัญ ที่มีเนื้อหาเกี่ยวกับคนขับแท็กซี่ ที่ต้องมาเผชิญหน้ากับสิ่งเหนือธรรมชาติ และพร้อมกับคำโปรยที่ว่า คืนหนึ่งของคนขับแท็กซี่ธรรมดากลับกลายเป็นเส้นทางที่ไม่มีทางออก เมื่อซอยเล็กๆ ของกรุงเทพนำพาเขาไปสู่ความมืดที่ไม่ควรมีใครเดินทางไปถึง และในอีก 7 วันต่อมา ในวันที่ 8 กันยายน RiFFstudio ได้ปล่อยตัวอย่างเต็ม และทำให้เพจหนังต่างโพสต์ข่าวเกี่ยวกับตัวอย่างนี้กันอย่างคึกคัก แต่ผมเนี่ยต้องขอแสดงความเสียใจกับคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ใครที่กำลังรู้สึกว่าหนังเรื่องนี้มันน่าดูจังเลย อยาก skip ไปถึงตอนที่มันฉายในโรงหรือฉายลงสตรีมมิ่งแล้วเนี่ย ก็เพราะว่าตัวอย่างอันนี้นะครับมันเป็นแค่ตัวอย่างทดลองครับ มันเป็นตัวอย่างที่ได้รับการสนับสนุนมาจากภาครัฐทั้งหมด 3 องค์กรครับ ได้แก่ กรมส่งเสริมวัฒนธรรม กระทรวงวัฒนธรรม และ THACCA ซึ่งโครงการนี้เนี่ยมันเป็นโครงการทดลองครับ ไม่ได้ประกาศว่าจะเป็นตัวเต็มหรือซีรีส์ยาว แต่ถูกสร้างขึ้นมาในรูปแบบตัวอย่าง เพื่อแสดงศักยภาพด้านงานภาพ บรรยากาศของทีม RiFFstudio ครับ ซึ่งงบประมาณนี้เนี่ยมันจะครอบคลุมงบประมาณผลิตทีเซอร์ เพื่อเป็นต้นแบบหรือ proof concept ไม่ใช่งบทั้งหมดในการทำโปรเจกต์ยาวนะครับ ซึ่งโปรเจกต์นี้เนี่ยตอนนี้เนี่ยมันอยู่ในกระบวนการหรือขั้นตอนไหนแล้ว ผมไม่สามารถทราบได้เลยครับ คงต้องรอทางสตูดิโอเนี่ยเขาออกมายืนยันอีกทีหนึ่ง แต่ผมเชื่อมั่นว่าเราไม่น่าจะได้ดูแอนิเมชันตัวเต็มเร็วๆนี้แน่นอนครับ เพราะทางค่ายเนี่ยก็ยืนยันเองว่าตัวอย่างนี้เป็นตัวอย่างที่ได้รับการสนับสนุนมา เพื่อสร้างตัวอย่างเฉยๆ เพราะฉะนั้นลำดับต่อไปก็คงจะเป็นการเสนอนายทุน และแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งต่างๆ เพื่อที่จะหาทุนในการทำตัวเต็ม เหมือนกับตอนที่ทำนักรบมนตรานั่นแหละครับ ที่ตอนแรกเนี่ยหางบอยู่นานเลยหลายปี จนกระทั่งเนี่ยได้มาทำเป็นนักรบมนตราในภายหลังนะครับ อันนี้ก็คงจะกรณีคล้ายๆกัน แต่อาจจะเร็วกว่าหน่อยมั้ง อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ดูตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้เนี่ย ก็ขอแนะนำให้ไปดูมาก่อนนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ความเป็นไปได้ของ Project นี้เนี่ย คือถ้ากระแสตอบรับดี ก็มีสิทธิ์ที่จะพัฒนาเป็น Project ใหญ่ในอนาคตครับ แต่ถ้ายังไม่พร้อม ก็อาจจะอยู่ในฐานะผลงานทดลอง หรือ Experiment Animated Short ที่เอาไว้โชว์ฝีมือของทีมงานเฉยๆ ซึ่งโอกาสที่จะพัฒนา Project นี้ก็ขึ้นอยู่กับการตัดสินใจของบริษัทที่ออกทุนและ partner ในการจัดจำหน่ายครับ ก็ต้องยอมรับนะครับว่าตัวอย่างตัวนี้เนี่ยมันทำออกมาได้ดูดีทีเดียว และไม่เคยมีบรรยากาศแบบนี้เกิดขึ้นในแอนิเมชันไทยมาก่อน อย่างแรกนะครับคือบรรยากาศของเรื่อง มันทำออกมาได้เปลี่ยว ดูคุ้นชินและคุ้นเคย แต่ก็มีความรู้สึกแปลกประหลาดบางอย่าง จนหาเหตุผลไม่ได้ เสียงหายใจของคนขับแท็กซี่ เสียงฝนที่ตกกระทบลงมา พร้อมกับเสียงเครื่องยนต์รถ มันดูอึดอัด แต่ก็เข้ากันอย่างแปลกประหลาด พร้อมทั้งมุมกล้องเนี่ยก็กดต่ำและกวาดไปตามซอยแคบๆ มันชวนให้รู้สึกอึดอัดแบบสุดๆเลยครับ และอย่างที่2ผีของเรื่องนี้เนี่ยมันมาในรูปแบบของสิ่งผิดปกติ และสิ่งเหนือธรรมชาติ ซึ่งผนวกกับบรรยากาศของถนนในประเทศไทย ที่สามารถเข้านอกออกใน ทะลุออกไปไหนก็ได้ มันเลยทำให้เราเนี่ยเจอสิ่งที่ไม่คาดคิดหรือคาดไม่ถึงในระหว่างการเดินทางอยู่เสมอ และฉากสุดท้ายซึ่งคาดการไว้ว่าน่าจะเป็นผีเปรตนะครับ ได้เดินมาและพยายามที่จะเหยียบรถ มันก็ดูเหมือนไอเดียเนี้ยมันค่อนข้างเข้าท่าพอสมควรเลย แต่ผมรู้สึกว่ายังเป็นห่วงอยู่นะครับ ถ้า Project นี้เนี่ยมันเป็น Project ที่ใหญ่ขึ้นมาจริงๆ เขาจะทำบทออกมาได้ดีไหม เพราะส่วนมากเนี่ยหนังไทยการ์ตูนไทยเนี่ยมักจะมาตกม้าตายกันตรงนี้ตลอด ไม่ว่าจะเป็นหนังใหญ่หรือแอนิเมชันฟอร์มยักษ์หรืออะไรก็ตามนะครับ บทของภาพยนตร์บ้านเราเนี่ยค่อนข้างที่จะอ่อนมากๆ มีไม่กี่เรื่องที่ทำได้ดีและทำได้สำเร็จ แต่ในเรื่องงานภาพเนี่ยคือผมไม่รู้สึกเป็นห่วงเลยครับ เพราะ RiFFstudio เนี่ยเคยทำแอนิเมชันสไตล์สยองขวัญมาแล้ว ในเรื่องที่มีชื่อว่า Horror ที่ทำร่วมกับ Alternate Studio ถ้าใครยังไม่ดูนะครับ เดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้เลย แต่ว่าบอกได้คำเดียวว่ามันเป็นแอนิเมชันสั้นที่เจ๋งมากๆเรื่องหนึ่งเลยก็ว่าได้ครับ และอีกเหตุผลหนึ่งนะครับที่ผมรู้สึกว่าคาดหวัง และอยากให้ Project นี้เนี่ยเป็น Project ใหญ่จริงๆ นั่นก็คืองานภาพและบรรยากาศที่ไม่ได้ยัดเยียดความเป็นไทยจนเกินไป หลายๆเรื่องของประเทศไทยที่ผ่านมานี้เนี่ยมักจะใช้ธีมของวัฒนธรรมเข้ามาเป็นแก่นของเรื่อง อย่างเช่นนักรบมนตราเนี่ยก็ถือว่าเป็นการเชิดชูความเป็นไทย จากการอ้างอิงวรรณกรรมรามเกียรติ์และเอามาผนวกกับความเป็นไซไฟ แต่สุดท้ายมันก็ไม่ได้หลุดจากกรอบของคำว่ารามเกียรติ์นะครับ แต่ว่าตัวอย่างคืนหลอกหลอนเนี่ยเราได้เห็นความเป็นไทย ทั้งๆที่มันไม่ได้ยัดความเป็นไทยเนี่ยเป็นธีมหลักของเรื่องมันมาเลย คุณเชื่อไหมครับ แค่เราได้เห็นถนนในกรุงเทพ แค่เราได้เห็นบรรยากาศของซอย ได้เห็นวินมอเตอร์ไซค์ ได้เห็นรถแท็กซี่สีเขียวเหลือง ได้เห็นเครื่องแบบของคนขับแท็กซี่ คือทั้งหมดนี้เนี่ยมันคือความเป็นไทยแล้วครับ เราคุ้นชินกับบรรยากาศแบบนี้ ในขณะที่เรื่องของรามเกียรติ์เนี่ยเราไม่ได้คลุกคลีอยู่กับมันแทบทุกวัน บางคนอาจจะอิน บางคนก็อาจจะไม่อิน แต่สำหรับเรื่องนี้เนี่ยผมเชื่อมั่นเลยว่าคนไทยเกิน 80% น่าจะอินค่อนข้างมาก เพราะบรรยากาศในเรื่องนี้เนี่ยมันคือบรรยากาศของประเทศไทยในยามวิกาล ที่เราใช้ชีวิตกันอยู่จริงๆ นั่นแหละครับ ถึงเป็นสาเหตุที่ทำให้แอนิเมชันเรื่องนี้เนี่ยดูแตกต่างจากแอนิเมชันเรื่องอื่นๆ จากใจของผมนะครับ ผมไม่ได้ต้องการที่จะดูแอนิเมชันที่โชว์ความเป็นไทยอะไรขนาดนั้น ผมแค่อยากดูแอนิเมชันที่มีบทพูด บทสนทนา และ background ที่มันอยู่ในประเทศไทยแค่นั้นเอง เหมือนกับภาพยนตร์ไทยในปัจจุบัน แต่ขอแค่ให้งานภาพนี้เนี่ยมันเป็นแอนิเมชันแค่นั้นเอง ได้แค่นี้ผมก็รู้สึกอิ่มนะครับ ไม่ได้ต้องการอะไรมากมายไปกว่านี้เลย ผมไม่ได้ว่าวัฒนธรรมไทยมันแย่นะครับ หรือมันไม่เหมาะสมที่จะเอามานำเสนอ แต่ที่ผ่านมานี้เนี่ยเราได้เห็นภาพของวัฒนธรรมไทยที่ถูกถ่ายทอดออกมาแบบยัดเยียด เหมือนกับการเอามากระแทกใส่หน้าคนดู ซึ่งมันเป็นการนำเสนอที่ดูไม่ค่อยฉลาดเท่าไหร่หรอก อย่างเรื่องก้านกล้วยนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมองว่ามันเป็นหนังที่เชิดชูความเป็นไทย และมีความชาตินิยมพอสมควร แต่คุณเชื่อไหมครับ ว่าก้านกล้วยเนี่ยมันเป็นเรื่องหนึ่งที่สอดแทรกวัฒนธรรมไทยเข้ามาในเรื่อง แล้วไม่รู้สึกขัด แล้วรู้สึกกลมกล่อมกลมกลืนไปกับเนื้อเรื่อง อย่างก้านกล้วยก็จะมีฉากที่ลอยกระทงใช่ไหมล่ะครับ มันก็เป็นฉากเล็กๆสั้นๆ ที่สะท้อนถึงวัฒนธรรมของไทยที่เป็นเอกลักษณ์อย่างการลอยกระทง แต่ฉากนี้มันก็สั้นๆนะครับ เพื่อเป็นการสร้างบรรยากาศและเป็นการสร้างองค์ประกอบหนึ่งในการพูดคุยและบอกเล่าถึงตัวละครนะครับ มันไม่ได้เป็นการยัดเยียดเนี่ย แล้วผมไม่ค่อยได้เห็นอะไรแบบนี้ในการ์ตูนไทยมานานมากแล้ว ซึ่งเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งที่ผมอยากจะเห็นในแอนิเมชันไทย ผมไม่ได้คาดหวังว่าจะได้ดูเร็วๆนี้นะครับ ผมเข้าใจว่านี่เป็นแค่ Project ที่ใช้งบทางภาครัฐมาออกทุนให้ เพื่อที่จะนำเสนอให้ผู้ร่วมออกทุนในการขยาย Project ในอนาคต แต่ผมก็รู้สึกนะครับว่าอยากให้เขายึดตามหลักแนวทางของตัวอย่างนี้ต่อไป เพราะมันทำออกมาได้ค่อนข้างดีและน่าสนใจมากๆครับ เราไม่จำเป็นต้องยัดเยียดความเป็นไทยเข้ามาครับ เพราะแค่เราสามารถทำบรรยากาศที่อ้างอิงจากประเทศไทยในปัจจุบัน หรือประเทศไทยในอดีตได้ สิ่งเหล่านี้มันก็คือความเป็นไทยแล้วครับ เหมือนกับการที่เราได้เห็นภาพของรถแท็กซี่ และคนขับแท็กซี่ ที่ใส่เครื่องแบบของเขาต่างชาติมาเห็นก็รู้แล้วครับ ว่านี่แหละคือแท็กซี่ไทย หลังจากนี้จะมีข่าวอะไรใหม่ๆบ้าง เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในภายหลังนะครับ โอเคสำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ ก็ต้องขอบคุณคุณผู้ชมมากๆเลยนะครับ ที่เลือกดูคลิปของผมสำหรับใครที่ยังไม่กด Subscribe นะครับ ก็ขอให้กดให้ผมด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไป แล้วคลิปหน้าจะเป็นคลิปเกี่ยวกับอะไร ก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้หมีน้ำตาลขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
ยามค่ำคืนมิดมืด อากาศหนาวเหน็บขับรถคนเดียวบนถนนเงียบเหงา แสงไฟสลัวเงาดำปกคลุมคุ้มใจสั่นหวาดกลัวว่ามันมีอะไรแฝงคืนนี้น่ากลัวหลอนซ่อนทางเจอ